ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง เผลอแป๊บเดียวในค่ำคืนนี้แมนยูไนเต็ดของพวกเราจะมีเกมลงแข่งขันกันอีกแล้วในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะเปิดบ้านรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเวลาสี่ทุ่มตรงได้เตะเร็วกันบ้างแล้วไม่ต้องนอนเช้ากันละครับทีนี้ขณะที่ข่าวสารการซื้อขายยังมีกันอยู่เหมือนเดิมและจะมีอะไรมาอัปเดตกันบ้างเราไปดูกันที่คลิปนี้ได้เลยเริ่มกันที่เรื่องของอามาดูไฮดาร่ากันก่อนเลยที่ล่าสุดสปอร์ตวันสื่อระดับ tier สองได้ระบุว่ามิดฟิลด์รายนี้แสดงออกชัดเจนแล้วว่าต้องการย้ายมาเล่นที่แมนยูไนเต็ดมากๆเพราะต้องการร่วมงานกับราล์ฟ รังนิกและก็ลงเล่นให้กับสโมสรที่เป็นความใฝ่ฝันสูงสุดของเขาด้วยแต่ติดอยู่ปัญหาเดียวก็คือตอนนี้แมนยูไนเต็ดยังไม่ยอมยื่นข้อเสนอไปให้กับไลป์ซิกพิจารณาสักทีโดยคาดว่าทีมยังไม่อยากเสียเงินกับตลาดหน้าหนาวนี้เพราะต้องการเก็บงบประมาณไว้ให้กับกุนซือคนใหม่ไว้ช้อปปิ้งในช่วงซัมเมอร์หน้าอย่างเต็มที่ซึ่งความเป็นไปได้ในตอนนี้สำหรับดีลของไฮดาร่าก็ขอเพียงแค่พวกเรายื่นข้อเสนอที่เหมาะสมไปแนวโน้มที่จะได้ตัวเขามาในตลาดรอบนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นสักทีเดียวขณะที่ความพร้อมของเกมคืนนี้ที่พวกเราจะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดรันนิก confirm ว่าทีมจะขาดลินเดเลิฟแน่นอนแล้วเนื่องจากสภาพจิตใจที่ยังไม่พร้อมจากการที่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครอบครัวของเขาถูกโจรปล้นบ้านส่วนซานโชรันนิกก็บอกว่าวันนี้เขากลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ซ้อมเลยเพราะเพิ่งเสียญาติคนสำคัญไปเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็ต้องดูกันอีกทีว่าจะพร้อมไหมสำหรับเกมคืนนี้เช่นเดียวกันกับคริสเตียโนโรนัลโดที่มีอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยและก็คาดว่าน่าจะลงสนามได้ตามปกติส่วนคนที่มีอาการบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้ทั้งพอล พ็อกบา ลุคชอ แอรอนวันบิซากาก็ต้องพักกันต่อไปรวมถึงอีริกแบยี่ที่ยังติดภารกิจรับใช้ทีมชาติกันอยู่เลยขณะที่นักเตะฟอร์มฮอตอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่รันนิกบอกว่าตอนนี้เขามีคู่มือการใช้งานแล้วโดยเขามองว่าบรูโน่ต้องลงเล่นในตำแหน่งหมายเลขแปดถึงจะทำผลงานออกมาได้สมบูรณ์แบบมากที่สุดถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้บรูโน่จะโด่งดังมาจากตำแหน่งหมายเลขสิบก็ตามแต่การที่ต้องคอยเอาตัวเองอยู่ตรงกลางสนามตลอดเวลามันทำให้อิสระของเขาลดน้อยลงแต่รันนิกมองว่าการลงเล่นในตำแหน่งหมายเลขแปดจะทำให้บรูโน่ขยับไปช่วยทีมได้ทั่วสนามมากยิ่งขึ้นจนผลงานสองนัดหลังสุดเจ้าตัวจัดไปสองประตูกับอีกสองแอสซิสต์ด้วยกันและล่าสุดบรูโน่ก็เพิ่งได้ออกมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเป้าหมายของเขากับแมนยูไนเต็ดนั่นก็คือการคว้าแชมป์มาให้ได้ถึงแม้ว่ายังไม่รู้หรอกว่าแชมป์นั้นจะมาถึงเมื่อไหร่แต่บรูโน่มั่นใจว่าเขาทำได้แน่นอนพร้อมทั้งย้ำอีกว่าตราบใดที่ยังไม่ตกรอบ ยู ซี แอล แล้วก็ เอฟ เอ คัพโอกาสในการลุ้นแชมป์ของพวกเราก็ยังมีอยู่ดีถ้าหากทุกคนได้สู้กันอย่างเต็มที่เพื่อปีศาจแดง ขณะเดียวกันอเล็กแมคลิชอดีตกุนซือทีมชาติสกอตแลนด์ได้ออกมาให้ความเห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่โรนัลโดอยู่ในสนามเมื่อนั้นบรูโน่ก็จะดูเล่นไม่เป็นของตัวเองเลยเหมือนกับว่าเขากำลังกังวลนู่นกังวลนี่หรือเกรงใจอะไรบางอย่างว่าต้องคอยจ่ายบอลให้พี่โดตลอดเวลาแต่ในความเป็นจริงแล้วบรูโน่ควรจะเอาเรื่องความเป็นรุ่นพี่ของทีมออกจากหัวให้ได้แล้วพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาสามารถแบกทีมได้เหมือนกันและฝีเท้าตอนนี้ที่เล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเขาก็ไม่ได้เป็นรองโรนัลโดอะไรขนาดนั้นเลยและสุดท้ายไปปิดกันที่รายงานของ The Atlantic ยู เค ที่ได้ระบุว่าตอนนี้บรรดาดาวรุ่งในทีมหลายๆคนกำลังรู้สึกว่าการเข้าถึงตัวโรนัลโดเป็นเรื่องที่ยากมากพร้อมกับยกตัวอย่างเอดิสันคาวานีถึงแม้ว่าจะพูดภาษาอังกฤษไม่คล่องก็ตามแต่ดูเหมือนว่าเป็นกันเองมากกว่าตรงนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าการวางตัวในห้องแต่งตัวของแต่ละคนนั้นเป็นยังไงแต่จากที่เห็นในภาพในสนามเนี่ยโรนัลโดก็เป็นอีกคนที่พยายามสอนน้องๆแนะนำในจังหวะต่างๆให้กับบรรดาดาวรุ่งกับทีมอยู่ตลอดเวลาก็หวังว่าประสบการณ์ของโรนัลโดและก็คาวานี่จะถูกถ่ายทอดมาสู่นักเตะคนอื่นๆได้เพราะอนาคตดาวรุ่งพวกนี้ก็จะขึ้นมาเป็นกำลังหลักของพวกเราอยู่ดีนั่นแหละครับ และก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกครั้งนะครับคืนนี้สี่ทุ่มตรงเปิดบ้านรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดสามแต้มเท่านั้นไม่มีทางเลือกอื่นเก็บชัยชนะให้ต่อเนื่องนะครับมารวมพลังปีศาจแดงกันและเดินหน้าไปด้วยกัน และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆเพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดงและหากเพื่อนถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ